I say the word wonderful, wonderful today. Because I never expecting the word surrender. It is in my mind for some time, but I don't know when it will be time to make that decision. And today, it doesn't take a second to decide. Right away, it comes to my mind. Why? If not because of this Bhatti, I may not decide it today. วันนี้ถือว่ามหัศจรรย์มากๆนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นวันดีที่ว่ามันเกิดขึ้นโดยทันที ความจริงแล้วอยากจะ surrender มานาน แต่เป็นเพราะ มีความยุ่งยากนิดหน่อย ก็เลยไม่รู้จะหาวิธีการยังไง บาบาบอกว่า ถ้าเราจะ surrender มันต้องทำทันที ถ้าต้องคิดอีก คิดโน่นคิดนี่ นะแล้วมันผลลัพธ์มันก็จะได้น้อย สาเหตุที่ตัดสินใจในวันนี้ ก็เพราะบัตติ นี้ มันได้โชว์ให้เห็นเลยว่า บาบานี่ อยู่กับเราจริงๆ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่มีประสบการณ์กับบาบา ตั้งแต่วันแรกที่เราเข้าบัตติ <coughs> อมฤตเวลา ทรงพลังมากๆ แล้วมันก็มีวันที่ 18 มกราด้วย ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง มันเขาเรียกว่า อะไรนะ มันเกิดในเวลาเดียวกัน วันที่อมฤตเวลาก่อนหน้า วันที่ 18 นิดหน่อย ก็ มันเข้ามาในจิตใจเรื่อง ความไร้ร่าง แล้วก็ไร้กิเลส ไร้ความหยิ่งทะนง มันเข้ามาแล้วเสร็จแล้วมันก็ correlate กับวันที่ 18 พอดี มันก็แปลกดี เสร็จแล้ว มันก็ทำให้เราได้ประสบการณ์ของความเป็นดวงวิญญาณจริงๆไม่ใช่ดวงวิญญาณที่เราพูดแบบด้วยปาก มันเป็นสำนึกรู้อันนั้นจริงๆแล้วเสร็จแล้ว ความรู้สึกนั้นน่ะมันก็ติดตัวเรามา แล้วหลังจากนั้นนั่งสมาธิไม่ต้องทำความพยายามอะไรเลย คือพอนั่งปุ๊บก็คืออยู่ นิ่ง เข้าไปสู่ไซเลนได้อย่างง่ายดายแล้วมันก็จะคงอยู่อย่างนั้นไปตลอด นะไม่งั้นเมื่อก่อนนี้มันจะต้องทำความพยายาม แล้วก็มันก็จะมีง่วงนอนอะไรทำนองนั้นนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นเช่นนั้นถ้าอยู่เงียบเมื่อไหร่ก็คือเงียบ แล้วก็ไม่มีความคิด นะ แต่ความรู้สึกอันนี้ บวกกับวันที่18มกราคม วันที่18นี้มันทำให้เรา มีความซาบซึ้งอย่างมากๆ เพราะป๊าป๊า ให้ รู้สึกจะอยู่ในตอนไหนนะในตอน offer book นะฮะ ว่า บาบาให้ความรักกับเรา เราก็โอบกอดบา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 ก็โอบกอดเรา ด้วยความรักและความหวาน นะ แล้วก็ ทั้งเมรีในวันนั้น พรในวันนั้น นะฮะรวมกันหลายๆอย่างทำให้เกิด intoxication แล้วก็ทำให้ศรัทธาเกิดขึ้น มากขึ้น นะ เลยทำให้เรา อินอยู่กับ บาบาคือเราไม่ต้องทำความพยายามนะเดี๋ยวนี้ ก็จะต้องจดจำบาบานอกจากเราไปยุ่งทำงานอะไรบางทีอาจจะเผลอไปนิดเดียวนะมิฉะนั้นแล้ว มันก็จะอยู่ ใน state แบบนั้น นะ แล้วในวันนี้ มันเรียกว่า เราสัญญากับบาบาโดยที่ไม่ต้องคิดอ่ะเรารู้ว่ามันจะยุ่งยากแต่ให้บาบาเป็นคนจัดการก็แล้วกัน จะยุ่งยากยังไง นะเราถือว่าถ้าเราตายไป บาบาก็คงจัดการถ้าคนไหนที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือก็ช่วยเหลือไปอะไรแบบนั้นนะ นี่ก็คือประสบการณ์ของการ surrender ในวันนี้แล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า แต่วันนี้ตอนบ่ายก็พยายามสำรวจตนเองพยายามที่จะสร้างความคิดมันสร้างไม่ออกมันไม่มีความคิด นะ มันถึงเวลาที่จะต้อง ให้บาบาใช้ นะ แล้วเราก็เลยรู้สึกเบาสบาย แล้วต่อไปนี้ เราก็ไม่ต้อง แบกภาระอะไรอย่างนี้แล้วเราถือว่า เรายกให้บาบาไปหมดแล้ว เราก็ฟังบาบาอย่างเดียวทำตามบาบาอย่างเดียว เท่านั้นเอง แล้วเราก็พร้อมที่จะให้บาบาใช้งานเรา โอมชานติ